หน่วยที่สาม ทักษะชีวิตและสุขภาพ หนึ่ง ทักษะชีวิต ทักษะชีวิต หมายถึงความสามารถขั้นพื้นฐานของบุคคล ในการปรับตัว และเลือกทางเดินชีวิตที่เหมาะสม ในการเผชิญปัญหาที่อยู่รอบตัวเรา ทักษะชีวิตจะต้องประกอบไปด้วยความรู้ เจตคติ และทักษะที่ต้องได้รับการฝึกฝนหลังการปฏิบัติซ้ำๆ จนเกิดความเคยชิน เป็นลักษณะนิสัยของตัวเราเอง ความสำคัญของทักษะชีวิต หนึ่ง ช่วยส่งเสริมให้เด็กและวัยรุ่นจัดการกับความเครียดและความกดดันต่างๆ ดำรงชีวิตได้อย่างเข้มแข็ง และปรับเปลี่ยนตนเองให้มีพฤติกรรมที่เหมาะสม จะนำไปสู่การแก้ปัญหาได้ สอง ช่วยส่งเสริมให้มีความสามารถในการดำรงชีวิต ทั้งภายนอกและภายในครอบครัว เช่น การสื่อสารการแก้ไขความขัดแย้ง การสร้างความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ให้เด็กและวัยรุ่นมองเห็นคุณค่าในตนเอง มีความเชื่อมั่น รับผิดชอบต่อตนเอง และสังคม ใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้ และ สาม ช่วยส่งเสริมให้เด็กและวัยรุ่นเกิดการเรียนรู้แบบคิดเอง แก้ไขปัญหาเอง และได้แบบอย่างเจตคติและทักษะต่างๆที่สำคัญ องค์ประกอบของทักษะชีวิต หนึ่ง การตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น สอง การวิเคราะห์ ตัดสินใจ และแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ สาม การจัดการกับอารมณ์และความเครียด และ สี่ การสร้างความสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น สอง ทักษะการป้องกันตนเองจากสถานการณ์คับขันที่อาจนำไปสู่อันตราย สถานการณ์คับขันที่อาจนำไปสู่อันตราย หมายถึง เหตุการณ์ที่จำเป็นต้องสู้หรือหลีกเลี่ยงไม่ได้ ที่อาจจะนำไปสู่อันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สิน ทักษะการสื่อสาร การปฏิบัติ และการต่อรอง ทักษะการสื่อสาร หมายถึง ความสามารถในการพูด และการแสดงท่าทาง เพื่อแสดงความรู้สึก และความคิดของตนเอง ให้ผู้อื่นทราบได้อย่างเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ เช่น การแสดงความคิดเห็น การขอร้อง และการขอความช่วยเหลือ ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสถานการณ์ทะเลาะวิวาท ควรใช้คำพูดบอกเพื่อนว่า ฉันคิดว่าเราไม่สมควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเหตุการณ์นั้น เดี๋ยวเป็นเรื่องใหญ่ พ่อแม่จะเดือดร้อน ทักษะการปฏิเสธ หมายถึง ความสามารถในการใช้ทักษะในการสื่อสาร เพื่อแสดงออกถึงความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วย ไม่ยอมรับ หรือมีความคิดเห็นที่ตรงข้าม โดยใช้คำพูดและท่าทางที่เหมาะสม เพื่อรักษาสัมพันธภาพที่ดีต่อกัน ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนชวนไปดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ปฏิเสธโดยการแสดงท่าทางจริงจัง พร้อมพูดว่า ไม่ไปหรอก เราไม่ชอบดื่ม เราชอบดื่มนมมากกว่า มีประโยชน์ด้วยนะ ทักษะการต่อรอง หมายถึง ความสามารถในการใช้ทักษะในการสื่อสาร การคิดวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาร่วมกับการตัดสินใจ ในการแสดงความคิดเห็นร่วมกัน เพื่อไม่ให้ปัญหาที่เกิดขึ้นคลี่คลาย โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นต้องเป็นที่ยอมรับทั้งสองฝ่าย และรักษาไว้ซึ่งสัมพันธภาพอันดีต่อกัน ตัวอย่างเช่น หากเพื่อนชวนไปเที่ยวยามวิกาล ควรกล่าวว่า ขอโทษด้วยนะ ครั้งนี้เราไปไม่ได้จริงๆ หากครั้งหน้าไปเร็วกว่านี้ เราอาจไปได้ เพราะเรากลัวพ่อแม่เป็นห่วง ทักษะการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหา ทักษะการคิดวิเคราะห์ การตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหา เป็นทักษะที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเรา เมื่อมีการฝึกฝนเป็นประจำ จะทำให้เราเป็นคนที่มีความคิด มีเหตุผล มีความรอบคอบในการทำสิ่งต่างๆในชีวิตประจำวัน และสามารถตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆได้อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ ทักษะการคิดวิเคราะห์ หมายถึง กระบวนการคิดในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ โดยการศึกษาข้อมูล วิเคราะห์เหตุและผลที่เกิดขึ้น มีการปรับปรุงและพัฒนาเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ซึ่งกระบวนการในการคิดวิเคราะห์มีหลักการดังนี้ หนึ่ง สำรวจปัญหา และ สอง การคิดวิเคราะห์ ทักษะการตัดสินใจ หมายถึง ทักษะที่นำมาสู่การปฏิบัติ โดยมีความสามารถในการใช้เหตุผล คิดวิเคราะห์ และการประเมินทางเลือก ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้ผลที่เกิดจากการตัดสินใจ สามารถนำมาใช้ในการแก้ไขปัญหา ให้เกิดผลดี และเกิดผลกระทบต่อตนเอง และผู้อื่นน้อยที่สุด ทักษะในการตัดสินใจมีหลักการดังนี้ หนึ่ง วิเคราะห์ปัญหา และสาเหตุของการเกิดปัญหา สอง ศึกษาถึงข้อดี ข้อเสีย และผลที่เกิดจากการตัดสินใจ สาม เลือกแนวทางในการตัดสินใจที่ถูกต้อง และเหมาะสมที่สุดในสถานการณ์นั้น และ สี่ ประเมินผลในการตัดสินใจ ว่าตัดสินใจถูกหรือผิด และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหา ทักษะการตัดสินใจ หมายถึง ความสามารถในการนำทักษะการคิดวิเคราะห์ และการตัดสินใจมาแก้ไขปัญหา โดยเลือกแนวทางในการปฏิบัติที่ถูกต้องและเหมาะสมกับสถานการณ์ต่างๆ เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาได้สำเร็จ และเกิดผลกระทบน้อยที่สุด กระบวนการในการแก้ไขปัญหา มีหลักการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาสาเหตุของปัญหา สอง กำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา สาม ตัดสินใจเลือกแนวทางการแก้ไขปัญหา สี่ การดำเนินการแก้ไขปัญหา และ ห้า ประเมินผลการแก้ไขปัญหา สาม การหลีกเลี่ยงและป้องกันตนเองจากสถานการณ์คับขันที่อาจนำไปสู่อันตราย การนั่งรถแท็กซี่คนเดียว หนึ่ง สังเกตป้ายเลขทะเบียนโลหะข้างประตูว่ามีหรือไม่ รูปถ่ายในบัตรหน้ารถตรงกับคนขับหรือเปล่า และจดชื่อทะเบียนรถเอาไว้ สอง โทรศัพท์บอกเพื่อนหรือผู้ปกครอง สาม นั่งเบาะหลังชิดประตูฝั่งคนขับเสมอ และอย่าบอกว่าไม่รู้เส้นทาง สี่ ถ้าคนขับชวนคุย ให้คุยเฉพาะเรื่องเส้นทาง อย่าคุยเรื่องส่วนตัว เพราะจะนำไปสู่การพูดเรื่องลามกได้ ห้า อย่าเผลอหลับในรถเด็ดขาด หก สังเกตว่าคนขับรถปรับกระจกมองหลังบ่อยหรือไม่ หรือปรับทิศทางลมแอร์บ่อยหรือไม่ เพราะอาจนำสารบางอย่างมาใส่ในช่องแอร์ ทำให้เราง่วงหรือหลับได้ และ เจ็ด ถ้าบอกให้จอดรถ แต่คนขับยังเฉยหรือเพิ่มความเร็ว ให้เปิดกระจกแล้วโบกมือ หรือร้องขอความช่วยเหลือทันที อย่านิ่งเฉย ถ้าต้องขึ้นรถตู้โดยสาร หนึ่ง ใช้บริการรถตู้ป้ายเหลืองเท่านั้น สอง ไม่ใช้บริการรถตู้โดยสารที่บรรทุกคนเกินจำนวนที่นั่ง สาม ไม่ใช้บริการรถตู้ที่ดัดแปลง สี่ ไม่ใช้บริการรถตู้โดยสารที่ไม่ระบุเส้นทางข้างรถ ห้า คาดเข็มขัดนิรภัยทันทีที่ขึ้นรถ หก จำหมายเลขโทรศัพท์สายด่วนให้ขึ้นใจ หนึ่งห้าแปดสี่ หนึ่งเก้าหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าสาม และ หนึ่งหกหกเก้า เจ็ด ขณะรถโดยสารเติมเชื้อเพลิง ต้องลงจากรถทุกครั้ง แปด ไม่นั่งรถตู้โดยสารอันตราย เช่น ขับเร็ว น่าหวาดเสียว และ เก้า ไม่ขึ้นหรือลงรถตู้โดยสารนอกป้ายและจุดจอด ผู้ป่วยทางจิต หนึ่ง ประเภทชอบโชว์อวัยวะเพศ ผู้ป่วยโรคจิตประเภทนี้เป็นคนกลุ่มที่ขาดความมั่นใจในตัวเอง อยากแสดงให้เห็นว่าตนมีความกล้า สามารถทำในสิ่งที่คนอื่นทำไม่ได้ ดังนั้น เมื่อพบผู้ป่วยลักษณะนี้ ให้ตั้งสติ แสดงท่าทีเฉยชา เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้วเดินผ่านไป แต่ทั้งนี้ต้องดูด้วยว่าเขาจะเข้ามาทำร้ายเราหรือไม่ และรีบเดินเข้าหากลุ่มคนเพื่อขอความช่วยเหลือ และ สอง ประเภทชอบลวนลามในที่สาธารณะ ผู้ป่วยโรคจิตประเภทนี้มักจะฉวยโอกาสลวนลามเหยื่อในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน แออัด เช่น ในรถประจำทาง รถตู้ ห้างสรรพสินค้า และย่านชุมชน ดังนั้น เมื่อพบผู้ป่วยลักษณะนี้ ให้ตั้งสติแล้วทำตัวปกติ อย่าอยู่ในมุมอับกับผู้ป่วย แล้วรีบหนีออกมาขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้าง การป้องกันตนเองจากการถูกข่มขืน หนึ่ง แต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่รัดกุม เรียบร้อย และถูกกาลเทศะ ไม่เปิดเผยเนื้อตัวจนเกินไป สอง ไม่เดินในที่เปลี่ยวเวลากลางคืน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในซอยลึก แต่ถ้าจำเป็นจะต้องมีเพื่อนไปด้วย สาม เมื่อรู้สึกตัวว่ามีคนเดินตามมาข้างหลัง ควรเปลี่ยนเส้นทางเดิน หรือเดินเข้าไปยังสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน มีแสงไฟ หากจวนตัวให้กดกริ่งบ้านใครก็ได้ หรือตะโกนส่งเสียงดังๆ สี่ ไม่ควรขึ้นรถไปกับคนแปลกหน้า หรือเมื่อมีคนแปลกหน้ามาจอดรถชวนคุยด้วย ให้หลีกเลี่ยงโดยเด็ดขาด เพราะอาจถูกฉุดขึ้นรถไปได้ และ ห้า ไม่ควรรับอาหารหรือขนมจากคนแปลกหน้า สถานการณ์ถูกข่มขืน หนึ่ง ตั้งสติ อย่าตกใจกลัว จับตามองคนร้าย อย่าให้คลาดสายตา สอง หากเป็นคนที่เรารู้จัก ให้พยายามพูดเตือนสติ ให้รับรู้ถึงความรู้สึกของเรา ว่าไม่ชอบการกระทำแบบนี้ อย่าทำเลย เพื่อเห็นแก่ความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อกันมานาน ถ้าไม่ได้ผล ให้หาวิธีถ่วงเวลา เมื่อมีโอกาสหนี ให้รีบออกจากที่เกิดเหตุโดยเร็ว สาม หากเป็นคนแปลกหน้า พยายามจดจำหน้าของคนร้ายให้ได้ อย่าดิ้นรนต่อสู้ เพราะอาจถูกทำร้ายถึงชีวิตได้ ให้ใช้วิธีโอนอ่อน ผ่อนตาม เพื่อหาจังหวะที่คนร้ายเผลอ แล้วฉวยโอกาสเตะ ถีบ หรือใช้มือบีบบริเวณอวัยวะเพศ และรีบวิ่งหนี โดยขณะที่หนีจะต้องส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังๆ สี่ หากยังไม่ถูกประชิดตัว ควรตะโกนดังๆ ให้คนช่วยเหลือ หรือทำให้คนร้ายเกิดความอับอาย หรือกลายเป็นเป้าสายตา ห้า อย่าปล่อยให้เหตุการณ์ผ่านไปโดยไม่แจ้งความดำเนินคดี เพราะจะทำให้คนร้ายย่ามใจ ไม่เกรงกลัวกฎหมาย และกล้าทำกับคนอื่นอีก หก พยายามเก็บหลักฐาน แล้วส่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทันที เช่น เส้นผม รอยเล็บ และอื่นๆ เพราะหลักฐานบางอย่างมีเงื่อนไขด้านเวลาในการพิสูจน์ เช่น ดี เอ็น เอ เป็นต้น เหตุจลาจล หนึ่ง ออกจากที่เกิดเหตุโดยเร็ว สอง ถ้าเราไม่เกี่ยวข้อง ไม่ต้องเข้าไปมุงดูเหตุการณ์ สาม ขณะเกิดเหตุ อย่าขัดขวาง โต้แย้ง ด่าทอ เพราะจะทำให้กลุ่มผู้ก่อจลาจลโกรธแค้นมากขึ้น สี่ ให้ระลึกเสมอว่าการก่อจลาจลเป็นเรื่องของการระบายอารมณ์โกรธจากความรู้สึกผิดหวังที่ไม่ได้รับการตอบสนองตามคำเรียกร้อง ไม่ใช่สาเหตุจากเรื่องส่วนตัว โดยความรุนแรงสามารถเพิ่มระดับได้อย่างไม่มีข้อจำกัด และ ห้า อย่ากระทำการใดๆที่อาจทำให้เข้าใจว่าเราเป็นฝ่ายตรงข้ามเด็ดขาด การเกิดอัคคีภัย หนึ่ง หาทางออกฉุกเฉินอย่างน้อยสองทาง เลือกจุดที่ใกล้ห้องพักมากที่สุด สอง เรียนรู้และฝึกเดินภายในห้องพักด้วยการปิดไฟให้มืด แล้วเดินเข้าหาประตู เปิดประตูด้วยมือเปล่าให้ได้ ควรวางกุญแจห้องพักและไฟฉายใกล้กับเตียงนอน ในกรณีเกิดเพลิงไหม้ จะได้นำกุญแจห้องและไฟฉายไปด้วย สาม หากพบสัญญาณเตือนเพลิงไหม้ ให้รีบกดสัญญาณเตือนภัยทันที สี่ ถ้าได้ยินสัญญาณเพลิงไหม้ ให้รีบหนีออกจากอาคารทันที อย่าเสียเวลาไปกับการตรวจสอบว่าเพลิงไหม้ที่ใด ห้า กรณีเพลิงไหม้ในห้องพักของเรา ให้หนีออกมาแล้วปิดประตูห้องทันที และรีบแจ้งเจ้าหน้าที่หรือหน่วยดับเพลิง หก กรณีเพลิงไหม้ไม่ได้เกิดขึ้นในห้องของเรา ให้รีบหนีออกจากห้อง โดยก่อนเปิดประตูให้ใช้หลังมือแตะบานประตู ถ้าประตูยังไม่ร้อน ให้เปิดแล้วหนีไปยังทางหนีไฟฉุกเฉินที่ใกล้ที่สุด เจ็ด หากแตะประตูแล้วพบว่าประตูร้อน อย่าเปิดเด็ดขาด เพราะไฟกำลังลุกไหม้อยู่ภายนอก สถานการณ์ขณะนั้นในห้องพักของเราอาจจะเป็นจุดที่ปลอดภัยที่สุด ให้รีบโทรศัพท์เรียกหน่วยดับเพลิง แปด หากต้องเผชิญหน้ากับควันไฟ ให้คลานให้ต่ำ เพราะออกซิเจนจะอยู่ส่วนล่างของพื้นห้อง แล้วรีบคลานออกไปทางหนีไฟฉุกเฉิน แล้วออกไปที่ระเบียงหรือหน้าต่าง เพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ และ เก้า อย่าใช้ลิฟต์ขณะเกิดเพลิงไหม้เด็ดขาด ให้ใช้บันไดภายในอาคาร หรือบันไดหนีไฟเท่านั้น